สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง YouTube มิตซูเพื่อนคู่ใจ by supa ค่ะ วันนี้พามีรถตอนเดียวสวยๆ อีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำให้ลูกค้าได้รู้จักกันนะคะ คันนี้เป็น รถมิตซูบิชิตอนเดียวช่วงยาวนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท คันนี้พิเศษยังไงพาถึงอยากจะ present ให้ลูกค้าได้รู้จักกัน เดี๋ยวมาดูล้อสวยๆกันนิดนึงค่ะ อย่างอื่นไม่มีอะไรเพิ่มเติมและใส่กระจังหน้าอ่าใส่กันชนหน้ากันชนท้ายเหมือนเดิม ดูคร่าวๆเบื้องต้นกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ที่สวยพิเศษจริงๆเป็นแม็กลายใหม่ที่เพิ่งใส่ให้ลูกค้าเลยค่ะ ตัวนี้เป็นยางบิ๊กฮอนนะคะ แม็กขอบ สิบหก นะ ลูกค้าดูลายกันใกล้ๆเลยนะคะ ใหญ่ๆหน้าเต็มๆแบบนี้นะคะ ยาง MT ตัวนี้คุณสมบัติของเขาอ่ะช่องช่องระหว่างยางอ่ะมันจะกว้างนิดนึงอะนะคะ มันจะรีดน้ำรีดยางได้ดีนะ แล้วก็ดอกใหญ่ดูแมนๆดูสวยดูออฟโรดมากยิ่งขึ้น ตัวนี้ขนาดของเขาก็คือ สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก ค่ะ สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะคะ ถ้าลูกค้าติดตั้งเราต้องยกสองนิ้วให้ด้วยเพราะหน้ายางมันใหญ่ล้อมันใหญ่เวลาบิดเนี่ยล้อมันจะติดซุ้มนิดนึงนะคะ เราจะยกให้ลูกค้าด้วยสองนิ้ว จะทำให้ลุคของรถคันนี้ดูออฟโรดดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้มาโชว์กันสั้นๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าเราแต่งรถแต่งจริงส่งจริงส่งมอบให้ลูกค้าได้ถึงที่นะคะ วันนี้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนั่นแหละแต่ว่ามารับที่โชว์รูมถ้าเกิดว่ามีลูกค้าท่านใดสนใจ อยากจะได้ล้อสวยๆยางสวยๆแบบนี้ติดกับรถช่วงยาวนะคะ สามารถติดต่อพามาได้เลยเดี๋ยวพาจะทิ้งลิงก์ไลน์ทิ้งเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สุดท้ายแล้วหมดเวลาแล้ววันนี้พาฝากช่อง YouTube ของพาด้วยมิตซูเพื่อนคู่ใจ by supa ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าพาจะมีรุ่นไหนมานำเสนอให้ลูกค้าได้รู้จักกันอีกเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ